สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม
Journey the Series แก๊งเฟี๊ยวเที่ยวทั่วไทย
นี่ มาเมืองทะเลเนี่ยจะต้องมาเรียนรู้วิธีการว่าทำเกลือมันทำยังไง
อ๋อแล้วพี่ปอรู้เหรอคะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่พี่มีคนรู้จักที่จะบอกได้ว่าการทำเกลือเนี่ยมันทำกันยังไงโอเค
เอาแล้วทำยังไงอ่ะ ค่ะได้ค่ะ
มานู่นแล้วผู้ใหญ่เก๋สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
หล่อไหมหล่อไหมนี่คือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันที่โรงเรียน
จริงเหรอคะ
ตอนนี้เขาก็เป็นใหญ่เป็นโตเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมนี่ต้องถามนิดนึงครับเกลือเนี่ยจริงๆก็มีเกลือสินเธาว์เกลือสมุทรแต่ที่นี่ผลิตเกลือสมุทร
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วนาเกลือเนี่ยมันมีกี่แบบนาเกลือสมุทรวิธีการขั้นตอนกันไหม
ก็ขั้นตอนจริงมันมีอยู่สี่นานะครับมันเริ่มจากนาขังน้ำที่
อืม อืม
ติดป่าชายเลนนั่นครับแล้วก็
อืม
ค่ะ
มานาตากใช่
อืม
ครับผม
อันนี้เหรอคะ
อืม
ใช่นาตากแล้วก็มาที่นาดอกที่จะ น้ำเนี่ยจะเริ่มมีความเค็มละที่จะเตรียมมาที่นาวางที่เรายืนอยู่ตรงนี้
อ๋อที่เรายืนอยู่นี่คือนาวาง
ใช่ครับคือ
นาวาง
อุ้ยมันนิ่มๆด้วยนะนิ่มๆด้วยนะ
คือดินนิ่มมากเลยอะค่ะ
อือฮึ
แล้วไงขั้นตอนนี้พอนาวางเสร็จปุ๊บเห็นบอกว่าจะไปตรงนั้น
นะ ใช่ อันนั้นคือเอาน้ำที่มีความเค็มครับ25 ดีกรีอะไรเงี้ยเข้ามาเติมในนาแล้วก็จะรอให้น้ำระเหิดนะครับเราจะมีเกลือขึ้นเป็นฝ้าลอยอยู่เป็นดอกเกลือก่อนแล้วก็ตกผลึกเป็นเม็ดใหญ่ๆ
เฮ้ย ว่าแต่ว่านี่คือซุปเปอร์คาร์อะไรครับผู้ใหญ่เก๋
อันนี้จะเป็นเครื่องที่ใช้บดดินเพื่อเตรียมสำหรับการที่จะเติมน้ำเข้ามานะครับอันนี้เอาไว้บดให้พื้นมันเรียบ
เดี๋ยวขอลองหน่อยได้ไหมครับผม
ได้เดี๋ยวพี่ ตามสบายเลยครับเดี๋ยว
มีผู้
ขับเป็น
มีสอง
ช่วยไหมฮะ
เหรอ
คันเดี๋ยวให้พี
ตาสว่าง
อ่ะใครจะแข่งกับพี่
่ตู่เข้ามาช่วยดู
หนูอยากแข่งอยู่นะ
มา
วิ่งได้เลย
เลย
อันนี้ก็อยากลองอ่ะ
อ้า ว
พี่ <laughs>
They see
โอ้โห
เจ๋งไหมคะ
สนุกมากเลยเมื่อกี้ดิฟไป3 รอบ
เนี่ยแค่สนุกสองคนแค่นี้อ่ะ
สนุกอ่ะ
ซุปเปอร์คา
หนูยังไม่ได้ลองขับเลย
ร์
ก็ลองนั่งแล้วไม่ใช่เหรอคะลองยืนไงถึงไงก็ตามก็ขอขอบคุณนะในความรู้ในวันนี้แล้ว
ครับผม
ขอบคุณครับ
ก็โชว์สิ่งต่างๆให้เรา
ครับผม
ขอบคุณมากนะคะพ่อใหญ่เก๋
เอ๊ะผู้ใหญ่เก๋ครับเห็นบอกว่าที่นี่มีงานประจำปีด้วยใช่ไหมครับผม
คืออะไรคะ
ใช่ใช่ใช่เป็นงานโปรโมทเส้นทางสายเกลือนี้
อืม
นะครับก็คือเป็นงานเขาเรียก Art of Salt ครับงานประติมากรรมเกลือ
ค่ะ ถ้าสมมติว่า คุณผู้ชมอยากมาชมด้วย
อือฮึ
ต้องทำยังไงอะคะ
ก็มาในช่องทางของสอบถามทางทท.สำนักงานเพชรบุรีก็ได้ครับ เป็นเอาเกลือมาปั้นแบบในรูปแบบต่าง
เป็นไงติช่าเป็นไร
เมื่อย เมื่อยมาก
แต่หนูก็เมื่อยอ่ะพี่ป๋อใช่ค่ะเมื่อยอ่ะ
ได้ถ้าเมื่อยนะเดี๋ยวผู้ใหญ่เก๋เขาจัดให้เลย
แล้วคะไปไหนอ่ะ
มีสูตรเด็ดใช่ไหมครับผู้ใหญ่เก๋
ครับจากเกลือนี่แหละครับนี่
ดีอยากไป
ครับ
งั้นไปกันเลย
แต่นวดที่ถูกต้องใช่ไหมคะ
ถูกครับ
เดี๋ยวพี่สตาร์ทรถก่อนแป๊บหนึ่ง
ไม่ต้องพอแล้ว
เดินไปค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
เดินไป
ไปครับผม
โอ้ยทีนี้ก็เวอร์
เจ็บจริงๆ
โอ้
ที่เราเพิ่งแช่เท้าไปเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าสรรพคุณของมันช่วยให้ผ่อนคลายใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าเกลือเนี่ยใช้อย่างอะไรได้บ้างอีกคะ
ใช้ได้กับหน้าเป็นพวกสบู่ดอกเกลือ
ค่ะ
เป็นโลชั่นตัวสครับผิวในน้ำนมขัดผิวบำรุงผิว ช่วยผ่อนคลายหรือว่าเราคันแพ้แดดแพ้เหงื่อตัวนี้ช่วยได้เกลือช่วยได้หมดเลยค่ะ
เป็นอะไรครับพี่ป๋อ
เจ็บ
เอ้า
ไม่จะเป็นเจ็บขนาดนั้นแต่ผมไม่ค่อยได้นวดดีครับพี่แต่อย่างหนึ่งที่รู้สึกได้ คือตอนที่เอาเท้าแช่ในน้ำอะครับ คือมันจะ แสบเท้านิดนิดเดียวนะไม่ได้แสบมากนะเกลือมันน่าจะมีส่วนในการฆ่าเชื้อโรคด้วย
ใช่ค่ะ
แปลว่าพี่ป๋อเชื้อโรคเยอะกว่าเพื่อน
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าแสบอันนี้ไม่ได้รู้สึกว่าแสบอะไรเลย
ค่ะหนูก็ไม่รู้สึกว่าแสบ
แล้วประโยชน์ของเกลือที่ใช้ในการทำสปาเนี่ย คือจริงๆแล้วมีอะไรบ้างครับ
ช่วยบำรุงผิวทำให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื้นขึ้น ถ้าเป็นผดผื่นคันหรือว่าตัวนี้ตัวสบู่ดอกเกลือจะใช้ดีมากเลยค่ะ
ผิวชุ่มชื้นขึ้นด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไหนเท้าเอาออกเลยดีกว่าเอาหน้าจุ่มแทน
ลองดูค่ะ
พี่ป๋อหน้าด้านหรือเปล่า
ยิ่งนานวันสองสาวเนี่ยยิ่งรักพี่ขึ้นมาเรื่อยๆยิ่งนานวันสองสาวเนี่ยยิ่งรักพี่ขึ้นมาเรื่อยๆ
โหสบายเลยอยากนวดต่อครับ
เฮ้ยแต่นวดแล้วมันรู้สึกผ่อนคลายเนาะ
ยืดเส้นยืดสายของหนูมากเลยค่ะ
อยากนอนหลับอ่ะ
ใช่ นวดต่อได้ไหมคะ
<sighs>
แต่อยากกินของหวานๆอ่ะ
อยากกินของหวานๆได้เลยรอแป๊บนึง
พี่ป๋อไปไหนอะ
ไม่รู้ไปไหนอะ
เฮ้ยชาบตะดาน
นี่คืออะไรอะคะ
อะไรคะ
ชิมดู
คืออะไรคะไม่เคยดื่มมาก่อนเลย ในชีวิตนี้
นี่เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่ขึ้นชื่อมากของที่เพชรบุรีเขาจะเรียกว่าน้ำตาลสดหรือว่าน้ำตาลโตนด บอกเลยว่า
น้ำอ้อยเหรอคะ
ไม่ใช่อ้อยก็คืออ้อยนี่ทำจากต้นตาลเขาเรียกว่าตาลโตนด
อ๋อ
อันนี้สดเลยสำหรับน้องๆพี่ก็ต้องเอามาให้แบบสดๆเลย
ใช่เหรอคะหนูขอดูเป็นต้นได้ไหมคะอยากดูต้น
ได้เดี๋ยวจะพาไปแต่กินนี่เสร็จนะ ต้นมัน โอ้โห ต้นมันสูงมากจะพามาได้ดูยังไงล่ะ เอ๊ะจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับรายการ Journey the Series ลุ้นรางวัลแท็บเล็ต Samsung Galaxy View จาก AIS 4G Advance เมนูใดที่ป๋อติช่าจียอนได้ไปชิมที่แหลมผักเบี้ย พิมพ์ J1 ยำสาหร่ายพวงองุ่น พิมพ์ J2 ขนมหม้อแกง ส่ง SMS คำตอบมาได้ที่ 4141666 ประกาศผลผู้โชคดีทาง Facebook Journey the Series และที่เว็บไซต์ www.journeytheseries.com
ถึงแล้วสถานีรถไฟที่สวยที่สุดในประเทศไทยสถานีหัวหิน
ชอบแกล้งอ่ะชอบแกล้งชอบแกล้งพี่ฝน ถั่วที่เป็นถั่วเหลืองที่เป็นบดเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็มันปั้นอ่ะ
ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะ
ไม่ใช่
เอ้าทีมงานไทยถูกใครได้ ผมจ่ายให้เลย500ฝากร้านกล่องชา24ด้วยนะครับผม
เบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
จำไม่ได้ครับผม ไปแล้วไป
ทำไมอะคะ
เกรงใจ
กุ้มกิมตลอดเวลานะเวลาขายของเนี่ย
สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม
Journey the Series แก๊งเฟี๊ยวเที่ยวทั่วไทย